ฮะมีจักตัวมีซ้ำเนี่ย
เพราะนี่ละ โอ้ยท่านมีใคร
สิลาบปลาติ
เออที่เอาไอ้
โอ้ยไปพวกอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวมาใส่อีไปควายอีกคน
ที่ใดได้ล่ะ พี่ก็มีเพีย กะน้ำมังพี่ก็มี
พี่ก็มี
อืม พี่ก็มี
ปลาอหย่างทรงมีหูแท้ปลาอหย่างหั่น
ปลาไหลกับปลา
<laughs>
ป้าไปไว้ท้ายรถทั่ว
นี่อันนี้ปลาดุก
อันนี้ปลาดุกปลาดุกค่ะปลาดุกห้อย
ปลาดุกห้วย
ไปใส่มา
อืม
ไปไว้ท้ายรถไง
ปลาดุกปลาดุก หัวก็นึ่งเข่าค่ะเนี่ย นี่ต้มนอใหญ่นอไม้ค่ะ
เออทำไม
หน่อไม้บง
ไม่แซ่บกว่านี้น้ำมันบุกแซ่บ
หน่อไม้บงแม่นบ่พี่นาง
เออน้ำหมู ร้านแซ่บดี
ขึ้นนะลาบไป
เพียงกับต้มน้ำไม้โอ้แซ่บ
ลาบขัว
กรรมวิธีในการลาบปลา เอาขี้ออกก่อนค่ะเอาขี้ออกก่อน
ไปกันนะเนี่ย
อันนี้คือขี้
ขี้โอ้ยมันบังเงาอดเอา
ลาบเส้นไปกัน
แล้วก็ตัดคอ
เออ
จงไว้แต่หัวลาบติบัดน่ะ
แมน
<laughs> ลาบหัวมันติหรือ
ปลาดูนี่หลับหัวได้เนี่ย
ลาบหัวติบ่ได้ลาบตัวแม่นบ่
บ่ได้หลับ
ทุบๆแล้วก็ปักเลยเพราะมันต้องเอาตัว
อืม
ปักเลย
พี่ตายงมหาเฮาละ
หรือว่าอัน
เอาดูกบ่เอาติพี่
บ่ย่าง
โอ้ดูกอีย่างเอาแต่เนื้อ
แม่น
มันสิได้พอคำบ่ล่ะ
โอ้ใส่หอมใส่หยังเข้าไป
แม่นบ่ได้หลายอยู่แม่นบ่
นี่นะ
อันนี้วิธีของพี่เอกเด้อค่ะแลกกระดูกออก เอากระดูกออกเพิ่นย้านมันสับบ่แหลก ย้านมันคาคอ
เอาแต่เสี้ยนมัน
เอาแต่ซี้น
<laughs>
เอาแต่ซี้นค่ะเอาแต่ซี้น
เป็นทำมาหากินยากอาย อัน
นี่สิหั่นพริกใส่หยังเนี่ย
บักฮานี่ก็ได้
ฮะพี่นาง
ฮะ
สิหั่นพริกใส่หยังนะ
ใส่ โอ้ยหน่อไม้
ก้อยหน่อไม้พอเด้อหนูอย่าใส่ไหล
ใส่ก้อยหน่อไม้ติ
โอ้ยไปใส่อีเห็ด
แม่นก้อยหน่อไม้
ใส่หน่อไม้มันไปใส่อีเห็ดพริกกันเนี่ย
บ่เผ็ดนะแต่ว่าบ่ค่อย
ใส่ก้อยหน่อไม้ติ
แมน
โอ้ใส่ซุปหรือก้อยหน่อไม้นี่ล่ะ
กิน
ก้อยก้อยก้อยหน่อไม้
ค่ะก้อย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 หน่อไม้ แม่น
โอ้ย บ่แล้วเนาะ หมาหมาหมาส่วนละหมาโอ้ยหมาขันลือไอ้สิ่งมานี่แสดงว่าคนตกมือได้เนี่ย เอ้า เออ ให้หมาให้หมาอะไรได้ไปอันงานอันอยากก็ทำข้าวโพดเขาได้เขาว่าเสียกเขา มีอาเปมีอือ
แปงของ
อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ยเพื่อนซอยหอมใส่หยัง
ใส่ลาบปลา
ใส่ลาบปลาติ
จ้า
ตอนใหญ่เป็นตะ คาแขวแท้น้อซอยหอมนี่ก็ได้
อืม
อดเอาเด้อเอ้ยยำยำบ่ได้
ขนมจังได้ยำ ขนมมันจังได้ขี้ยำ
อันนี้อิหยังพี่เป๋ลาบปลาติ
เอาเบิ่งดูว่าสิไปเอา ขัวเห็ด
โอ้ฮะหยังเกาะคั่วเห็ด
ขัวเห็ด
คั่วเห็ด อันนี้ใส่หอมใส่ลาบปลาเด้อค่ะ
ก้อยลาว
แซ่บไปพี่นาง เอ้าพอเฮาสิทายผัดสิค้นไปเลยเซาค้นเนาะ
เอาไอ้ได้ทีม ก้อยน้ำไหม้
เอาค้นดูเพี้ยน ใส่ข้าวคั่วน้ำติยายติ๋ม
จ้า
โอ้เป็นตาแซ่บแท้ว่ะ
ก้อยหน่อไม้ใส่ข้าวคั่ว
เป็นกับแก้มติ
ก้อย
คือกินข้าวคั่วในสดชื่นจังเนี่ย โอ้ยแต่แซ่บคัก
มะนาวครับ
บีบบักนาวเราค้นบ่
คนเลยเนาะ
ตินึกว่าให้มันค้นกันเอาเอง
บีบมะนาว เราจะ คนให้มันทั่วถึงแล้วต่อไปก็เป็นพริกป่น
พริกป่นเครื่องปรุงเครื่องปรุงขั้นตอนต่อไปพริกป่น
ใส่ให้จาดไปเลยครับนะก้อยปลานะ
เป็นพยาธิเด้เจ้ากินก้อยปลา
โอ้ย
กินแล้วเอาไฟไปเผาในท้องเอา
ก้อยปลาหอยก็ต้องยัน
ปลาห้วยปลาห้วยค่ะปลาอยู่กับภูเขา
เติมชูรสลงไปหน่อย
แม่นบ่บ่แม่นซ้อนโต๊ะหนึงพุ่นตินั่นน่ะ
เติมบ่บ่ก่อนนะ
ติอ๋อนึกว่าแม่น
ตามด้วยข้าวคั่ว นี่ก็ไม่มีช้อนก็
ใส่มือเฮาหั่นแหล้ว
ใช่ไหมครับ ไม่ต้องใส่มาก
มันค่อยแซ่บเนาะกินเฮาก็ใส่มือนั่นล่ะ
มันเหนียวเกิน จากนั้น น้ำปลาร้าช้อนหนึ่ง
ปลาร้าหน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่งไม่มาก
เสริมรสเสริมรส
ครับนิดหนึ่งโอเค ปิด
บ่ปิดแมงวันกระเจาะอันแล้ว
แมงวัน เรื่องคน
มันขึ้นหน่อยแท้เป็นตาอิ่มบ่เนี่ย เฮ็ดเค็มๆเนาะพี่เนาะเผ็ดๆเค็มๆเนาะ
หน่อยๆเข้มๆหน่อยๆเข้มๆมันจะได้กินกันทุกคน ทีนี้โรยด้วยหอม
โอ้ยได้หอม
หอมน่าจะน้อยไป
บ่เป็นหยัง หน่อยจังได๋พวก มีบักเขียเนาะพี่เอกเนาะ บักเขียขึ้นแบบพลอยๆนะมากินกับอ่ะ
มะเขือพลอย
แม่น
ไม่ได้กินนะติดใจด้วยนะไม่ว่าด้วย
แม่น
<coughs>
อันนี้วิธีลาบปลาแบบบ้านๆเฮาค่ะ
ซิมมันก็เด้อ จ้ะ
จางติ
เอาน้ำปลา ทิพรสลงไปเลยวะ ทิพรสมันใส่ เจ้าแซ่บจ้ะ แซ่บ เผ็ด
แซ่บแซ่บแซ่บ แต่ว่าบ่ลืมผงชูรส แซ่บคือเก่า ผงนัว ผงนัว เอา ถ้าไปพ้อกันหน้าบ้านบัดทีนี้ค่ะ
ฮะ
โอ้ อันมือผมมันสกปรกเนาะ
บ่สกปรกละ ห้ามละลาบละล้วง บ่มัก
ห้ามสาว
ลาบปลาค่ะ ลาบปลา ลาบปลา อันนี้ลาบปลา
นี่ครับ
คือผัวไอ้น้องน่ะ เจ๊ เจ๊ เจ๊
ลาบปลา
ห้ามตบ ไม่ตบ
อันนี้ผักค่ะ ผัก ผัก
บ่มัก
อันนี้ซุปหน่อ
บ่ บ่ ผมบ่กล้า
อันนี้แกงหน่อ
เอาซื่อๆ
ใส่หม้อแล้วก็ใส่ปลา
บ่ถึง
อันนี้หยังบ่จื่อบ่ได้แล้ว
เฮ้ย ผมก็บอกกับยายผมจังซี่ ดีใจนำยาย
พี่ สบายก็ดีใจนำเนาะ
ขั่วเห็ด
เห็นบ่
แม่นละ
ผมมา ผม
เฮ็ดหยัง
คันว่าบ่ฮึกก็อย่ากระดา
เห็ดอันขอนขาว
เด้ บ่แม่นด่าบอกเด้เนี่ย เข้าใจบ่ คันมาเนี่ยก็
ไข่ ไข่
แซ่บบ่พี่เป
บ่ได้ขั่วเด้อ
แซ่บ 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 ลาบปลาพี่เอกแซ่บ
แซ่บกว่านี้
ซุปหน่อไม้ก็แซ่บ
ตัวก็เป็นน้องใหญ่นะ
พี่เป อันนี้อีหยังตัวเนี่ย
ผัดเห็ดขอนขาว
ผัดเห็ด ผัดเห็ด
ขาว
สวัสดี
ขั่วเห็ด
ผมบอกว่า
นางฟ้ากับเห็ดขอนขาว
อันนี้ลาบปลา
ขอนขาวนี่หยัง
บ่ ขั่วน้ำมันซื่อ
ไม่ต้องเอา
จะไข่ซื่อ
รสชาติดี
ขั่วใส่กะทิแซ่บ
อันนี้ผัก อันนี้เหล็กคีบประมาณซื่อๆดอกค่ะ อาหารเสริมมันเนี่ย
เอาไข่ตัดเข้าไปมันนี่พอดี ขั่วเห็ด
แกงแซ่บอยู่เนี่ย
ถ้าเขาบ่ไข่ตัดนี่มันอีเป็นอีเลียอันบ่
นะ
ถ้าไข่ตัดเข้าไป
มันหายบ่เคยเห็นว่ะ
คือขั่วเห็ดแคน
พี่นางรำขออนุญาตเห็นหน้าเด้อ
ขั่วเห็ดแคนก็แซ่บเลย
จ้า
กินได้อค่ะ
แซ่บๆ บัดนี้มากินนำกัน
แซ่บๆ ลาบปลาเหนียว ลาบปลาเหนียว
อันนี้เพี้ยนข่อยนี่
ลาบปลาเหนียว
แซ่บๆ นำกันเด้อ
ลาบ
เออ ไล่ตัว
ข้าวบวมเด้อ
อันนี้ลาบปลา ลาบปลาค่ะ ลาบปลา
โอ้โห ไปหากำลังฝักมันโดนไม่บับอยู่ดีๆ เนาะ แตกหู
แต่บัวเขาบ่เอาก่อนนะ
เออ อู้ หน่อไม้ลายจังนี้ก่อนนะเฮา
เอาเขาบ่เอาเนาะ แต่นะ
แม่เว้ย มันอยู่คนละต้นกันเด้ มันอยู่ต้น
อันนี้ผัก
มันจะมันอยู่ต้นไผ่
ตัวใส่เข้าจากกล้อง
กล้องเดียวเหรอ
โอ้ย กล้องเดียวก็กินรถผู้ใด
นะเขาก็ขวด บ่กิน มันบ่กินเหล้า บ่กินข้าวดอก
เอ้า มันก็ว่าหิวข้าวมาทีแรกอะ
แต่นี่มันเซาหิวแล้ว
มีกินข้าวอะติ
กินข้าวบ่
บ่ บ่ บ่
เนี่ย เที่ยงมากินแต่เหล้า
มื้อเช้าไปแต่ตี 5 มื้อเด้อ ลืมเด้อ ก็ต้องเอา บ่ได้เว้ากับตัว เฮาไปยามเบ็ดยามด่างมื้อเช้า ไปตี 5 นอกไปใส่เบ็ด
เป็นไงพี่เปรสชาติ
ย่างไปหรือว่า
อร่อยค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ แซ่บ
บ่ได้ถ่ายแล้ว
บ้งหมอนว่าปลาค่านี่ก็ได้
คุณเอาเป็นเอ็ด คุณเอาเป็น
แซ่บแซ่บเด้อค่ะ แซ่บแซ่บเด้อ มื้อนี้แซ่บแซ่บ
เกรงใจได้ป่ะเนี่ย
เออ อันนี้มันเนี่ยเป็นอันจ้อย